สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกอบแกบนะคะจินนะคะ หรือว่าตามติดนะคะ ชีวิตสะใภ้ไทยในชีวิตสะใภ้ไทยนะคะ กับเขยสิงคโปร์นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สี่นะคะ แต่วันนี้นะคะ ไม่ได้มาใช้ชีวิตเกี่ยวกับเอ่อสามีหรืออะไร แต่วันนี้จะมารีวิวนะคะ ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เป็นของนะคะของของคุณกระแตนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแป้งค่ะที่เบามากนะคะทำให้หน้าเนียนมากเนี่ยค่ะหน้าเนียนมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะก็ย่อมเยาค่ะละเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะนะคะ ไซส์ห้ากรัมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าแพ็กเกจจิ้งสวยหรูหรามาขนาดไหนนะคะกว่าจะได้นานมากเลยนะคะจะบอกให้ ที่สำคัญนะคะ ของเขาจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ด้านหน้าตัวนี้นะคะ สามารถเป็นกระจกได้เห็นไหมคะเป็นกระจก ดีมากเลยค่ะ และตัวเนื้อแป้งดีมากๆนะคะ ทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของแพคเกจจิ้งก็สวยมากเลย ตัวนี้นะคะ คือสามารถเป็นกระจกได้ และที่สำคัญนะคะ เนื้อแป้งของเขาจะเป็นบางเบามาก เนื้อของเขาจะบางเบามากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขายังเป็นทั้ง บี บี นะคะ แล้วก็ยังเป็นกันแดดให้ด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบนะคะ พี เอ บวกบวกบวกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ดู อันนี้คือเมื่อเช้าที่ทาไปแล้ว คือแบบ หน้าก็คือแบบยังเนียนอยู่เลยนะคะ ยังฉ่ำมากอยู่เลย นี่นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ตลาดนะคะ ขายของอยู่ นี่นะคะ มันดีมากๆ คือแบบ โอ้ยมันใช่อ่ะ เลิศ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ นี่นะคะทาแล้วเนาะ จริงๆแล้วคือใช้ นะคะ เราก็จะเกลี่ย คือแบบใช้ดีมากอ่ะ เนี่ยค่ะ คือแบบมันซึมเข้าไปเลยอ่ะ มันบางเบามากเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาครึ่งหน้าให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ แล้วจะใช้แป้งให้ดูนะ ไอ้แป้งนี่นะ แล้วก็หน้าผากนะคะ นะคะ แล้วก็จะใช้แป้งละ แป้งนะคะ นี่ คือเนียนกริบ ค่ะเนียนเนียนมาก คือแบบเฮ้ยงานของเขาแบบคือดีมากอะ แล้วเราก็ทาลงที่คอ คือแบบแม่ค้านะคะคือแบบแม่ค้าคือต้องโดนแดดตอนเช้าอะตอนบ่ายตอนเย็นใช่ปะเนี่ยคือแบบยังอยู่แล้วกันน้ำด้วยอะคือแบบกันเหงื่อเหงื่อจริงๆอะ ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะต้องยกให้เขาว่าเขาดีจริงๆนะแป้งของคุณกระแตนั่นเองนะคะตอนนี้คือแก๊ปเอามาเป็นทดลองดูก่อนนะทดลองใช้ดูนะคะคือวันเดียววันแรกก็คือเห็นผลว่าเอ้ยมันมันดีจริงๆอะตัวนี้นะคะเป็น บี บี สาม บี บี ครีมนะคะตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญมี เอส พี เอฟ สามสิบด้วยนะจ๊ะ พี เอ ค่ะจะบอกว่าสินค้าของเขาดีจริงๆนะคะและในส่วนของกล่องนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นรูปเหมือนแบบรูปสิงโตนะคะเป็นราชินีสิงโตนั่นเองนะคะน่ารักนะคะเป็นกล่องเล็กเขาเขียนว่ากระแตนั่นเองเหมือนชื่อของคุณกระแตนั่นเองนะคะ เค เอ ที เอช วาย นั่นเองนะคะเขียนว่า สาม บี บี ครีมนะคะ สาม บี บี ครีม Gold ที่สำคัญมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบนะคะตัวนี้เป็น เอ่อ Bright Bring Block นะคะตัวนี้จะทำให้หน้าของคุณ Bright นะคะแล้วก็ Bring แล้วก็ Block นะคะบล็อกความมันนี่ไปเลยนะคะตัวนี้คือแบบเลิศจริงๆนะคะจะบอกว่าเลิศจริงๆอะคือแบบเอ้ยมันบางเบาอะเบามากอะแล้วแบบว่า อืมมันดีอะ สมแล้วที่แบบรอเออ มีการไปเร่งเขาด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่จะมาของเมื่อไหร่จะมา
ดูก่อนได้นะครับสามขวดร้อยนะครับ
ค่ะเป็นไงคะที่เราใช้นะคะแป้งของคุณกระแตไปรู้สึกว่าเนียนมากที่สำคัญคือแบบมันควบคุมความมันจริงๆปกตินะคะเมื่อวานคือแบบหน้าเนี่ยมันเยิ้มเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้คือแบบไม่มันเลยอะคือมันเจ๋งจริงๆอะคือแบบเจ๋งมากคือแบบถ้าใครจะสนใจนะคะที่จะซื้อใช้นะคะเข้าไปนะคะที่ ไลน์ แอดได้เลยเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ให้นะคะที่นะคะใต้ YouTube นะคะใต้คลิป YouTube นะคะว่าใส่ไลน์ยังไงนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าลูกค้าคนไหนสนอกสนใจนะคะไปซื้อกันได้ไปตำกันได้เลยนะดูหน้าดูหน้าเนียนมาก ควบคุมความมันสุดๆนะคะ
สู้คนนั้นไม่ได้ใช่ไหม สู้คนนั้น
ฝากติดตามกันด้วยนะคะใน YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดติดชมกันด้วยนะคะบ๊ายบายปิดคลิปแล้วนะคะ